ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับองคมนตรีได้เป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยตาปีประจำปีการศึกษา 2567 ครับ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาครับศาสตราจารย์พิเศษอัฐนิติ ดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยตาปีประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีดร.ขวัญดีศรีไพโรจน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยตาปีนายกสภามหาวิทยาลัยตาปีกรรมการสภามหาวิทยาลัยตาปีคณาจารย์บัณฑิตและแขกผู้มีเกียรติให้การต้อนรับโดยในครั้งนี้นะครับมีผู้รับเข้ารับ ปริญญาบัตรนะครับจำนวนทั้งสิ้น 317 คนที่ศูนย์ ขอไปครับที่สุราษฎร์ธานีฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับ โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความตอนหนึ่งว่า เกียรติและความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจที่ท่านได้รับในวันนี้นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงเป็นผู้ที่มีความรู้ในศาสตร์วิชาเป็นอย่างดีแล้วยังสะท้อนถึงความเป็นผู้มีภูมิธรรมสำคัญอีกประการหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าต่อไปโดยเฉพาะความวิริยะหรือความเพียรการที่ท่านมีความเพียรพยายามในการปฏิบัติภารกิจและรวมถึงการพัฒนาปรับปรุงตนเองอยู่เป็นนิจนั้นจะช่วยส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายสามารถทำสิ่งที่ทั้งหลายให้สำเร็จได้อย่างมีคุณภาพดังนั้นไม่ว่าต่อไปข้างหน้าท่านจะประกอบสัมมาชีพใดหรือต้องรับผิดชอบในการงานใดหรือจะศึกษาเล่าเรียนต่อในระดับใดก็อย่าได้ทิ้งความเพียรพยายามทั้งพร้อมทั้งหมั่นเอาใจใส่และตรึกตรองอย่างรอบคอบในการปฏิบัติภารกิจ